อันนี้ของสามี เขียวหวานขนมจีนสี่หัวก่อน เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง อุ่นแบบร้อนๆเข้มข้น ทั้งมันทั้งผักทั้งไก่ จุใจ ไป น้ำเดือดเดือด มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้จะแกงเขียวหวานเนาะไก่ มันแครอทนะคะ สุกินี่ให้กับฝรั่งกินกะทิ เอาหนังไก่เจียวน้ำมันก่อนนิดนิดนึงเนาะ เอาพริกสดกับกระเทียม ลงไปเจียวน้ำมันกับหนังไก่นะคะ เพิ่มความเผ็ดเพิ่มความหอมด้วยกระเทียม กะทิลงไปเลยจ้าผัดก่อน เอาผงพริกแกงเขียวหวานลงไปเลยทั้งซอง โรยด้วยกะทิ อุ้ยไฟแรง แกงเขียวหวานฝรั่งนะคะวันนี้ เจียวกะทิเลย <coughs> กินพริกออก เห็นแซ่บเลยฝรั่งวันนี้กินเผ็ดเผ็ดได้นะคะ นี่ใส่ทั้งกระปุกเลย ปล่อยให้น้ำเดือด มันใส่ไปก่อนเลยเพราะว่าสุกยาก ลงไปเลยมันกับแครอทนะฮะ อ่า พร้อมเนื้อไก่เคี่ยวไปสุกินี่ไว้ใส่ทีหลัง มันเคี่ยวไปพร้อมไก่พร้อมมันพร้อมแครอท สีสัน มาเรามาปรุงรสกันนะฮะรสดีเออน้ำตาลเนาะ รสดี ซีอิ๊วขาวแค่นี้แล้ว ขนมจีนก็เสร็จแล้วอันนี้เมนูฝรั่งนะ ของเมียยังไม่ได้นะทุกคน นี่เคี่ยวมันให้สุก มาแล้วค่ะมันสุกแล้วสุกินี่ลงเลย อันนี้ไม่ต้องนานนะแค่สุก อืม ลืมใบมะกรูด นี่โหระพาตู้แข็งใส่ไปเลยค่ะ อุ้ยออกมานานละลายแล้วพี่น้องคะ อืม พอได้กลิ่นหอม สีสันรอผักสุกก็เสร็จเตรียมราดขนมจีนได้เลย